สวัสดีพี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงมีแผนการที่เราเองคาดไม่ถึงเสมอ เราจึงต้องระวังอย่าคิดเองเออเอง หรือสรุปเองทุกๆอย่างเป็นอันขาด คงจำได้ดีที่พระองค์ทรงตรัสเตือนไว้ในสุภาษิต ยี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่งว่า อย่าคุยโอ้อวดถึงวันพรุ่งนี้ พระเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งๆนั้นจะนำอะไรมาบ้าง เอาเป็นว่าวันต่อวันกับพระเจ้าเป็นการดีที่สุด พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำอะไรก็ทำไปตามนั้น อย่าไปเรื่องมากอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ใช่ และต้องตักเตือนคริสเตียนบางคนว่า เหตุฉะนั้นคนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้ว ก็จงระวังไว้ให้ดี กลัวว่าจะล้มลง ล้มลงในที่นี้ก็คือ การเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับอารมณ์และความคิดของตนเอง แทนที่จะจดจ่ออยู่ที่ความคิดของพระเจ้า ปากอ้างพระนามของพระเจ้าก็จริง แต่ความประพฤติกลับขัดแย้งกับพระวจนะของพระองค์ หนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อเจ็ด แต่พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า อย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา ด้วยเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดู มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจ สุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ พี่น้องที่รัก ตราบใดที่เรายังใช้อุปนิสัยเดิมๆ มองดูกันแต่ภายนอก ประเมินทุกๆอย่างที่เห็นตามความคิดของตัวเอง หรือจากความรู้ที่มี เราก็คงไม่เข้าถึงแผนงานของพระเจ้าแน่นอน และยิ่งใจของเราไม่มีการสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้เลย ก็ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะชีวิตที่เริ่มต้นออกมาจากใจ ใจที่ไม่มีความรู้ของพระเจ้า จะนำการทำลายมาแน่นอน สิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจ เช่น ทำลายความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ทำลายความรู้สึก การทะเลาะวิวาทก็จะตามมา สุดท้ายก็จบลงด้วยลากข่มขืนใจ ลองสำรวจใจตัวเองดูสิครับว่า เราเองได้สะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้มากน้อยเพียงไร ทำไมต้องสะสมพระดำรัส ข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ กาลาเทียบทที่สามข้อสาม ท่านเขลาถึงเพียงนั้นทีเดียวหรือ เมื่อท่านเริ่มต้นมาด้วยพระวิญญาณแล้ว บัดนี้ท่านจะจบลงด้วยเนื้อหนังหรือ สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสาม จะมาสนใจในคำตักเตือนของเรา นี่แน่เราจะเทความคิดของเราให้เจ้า เราจะให้ถ้อยคำของเราแจ้งแก่เจ้า จึงขอหนุนใจและตักเตือนซึ่งกันและกัน อย่าให้ความสำคัญกับตัวเองมากจนละเลย ไม่ให้ความสำคัญต่อพระคำของพระเจ้า อย่าพยายามแสดงความเขลาด้วยการมโนว่า ตนเองเข้มแข็งดีแล้วฝ่ายวิญญาณ เพราะเท่ากับกำลังสะท้อนให้เห็นเนื้อหนังของตนเองมากขึ้น การเชื่อฟังพระเจ้ามานานเป็นคริสเตียนมาหลายปี มันไม่ได้เป็นการการันตีว่าเราจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะครับ ดังนั้นอย่าได้ชะล่าใจเป็นอันขาด กษัตริย์ดาวิดก็พลาดมาแล้วเรื่องการร่วมประเวณี ทั้งๆที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าก็ไม่ใช่น้อยๆ จงมาสนใจในคำตักเตือนของพระเจ้า และทำใจเรียนรู้กับความคิดของพระองค์กันดีกว่านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ